มันคืออะไรเดี๋ยวผมไม่เล่าก่อนมันคืออะไรอ่ะ
เอาราคาก่อนเลยไหม
เอามา
เอามันต้องราคาก่อน
นี่ คนตรงๆมา
200 บาท
เอา จาก999นะครับวันนี้เหลือ299 บาท
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
กดเลยกดเลย
จริงปะเนี่ย
ลดไปเลย 70%
โอ้โห
เฮ้ย
ย้ำอีกที999 บาทเหลือ299 บาท
เอ้
เฮ้ย
ย
หมายจุบยุง
ไม้จุบ
จุบยุงจุบยุง
ไม้จุบยุงโอ้ยเป็นหัว
ยุง มัน
ไฟแล้วมีไฟ
ทำอะไรได้บ้างไม้จุบยุง
ใช่ค่ะมันจะมีไฟด้วย
เดี๋ยวผม present ก่อนแล้วกันนะ
พี่บิ๊กเชิญ
เฮ้ยอันนี้มันเรียกเว้ย
รีบกดนะมี200 บาทนะรีบก่ดนะ
นี อันนี้พับได้ด้วยนะพับไปด้วยนะครับแล้วก็ยืดได้6ระดับนี่6ระดับนะ
เฮ้ยมันยืดได้ด้วยว่ะ
ปกติเนี่ย อันนี้เป็นแบบ2โหมดนะอันนี้โหมดแรกเนี่ยเราต้องกดเอง มันต้องกดเองมันถึงจะช็อมันถึงจะจุ๊บได้
มันชาร์จกับอะไร
อ่า
มันถึงจะจุ๊บได้แต่พอโหมด2
อ่า
ไอ้
พอโหมด2เนี่ยมันมีไฟด้วยแล้วมันจุ๊บได้เองอัตโนมัติ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วปกติเนี่ยเวลาเราใช้ไม้จุ๊บยุงเนี่ยเราจะไม่กล้าเอามือโดนใช่ไหม
ถูก
เนี่ยโดน
เฮ้ย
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 เนี่ย
ตกใจเลยอ่ะ
แอะ
เฮ้ย
ไม่ตกใจด้วย
เนี่ยโดนได้เลยเนี่ยโดนได้เลย
ไม้จุบยุง
ไม่
แบบใหม่ว่ะ
ไม้จุ๊บยุงแต่ไม่จุ๊บเนื้อคน
เฮ้ย
Safety safety
เฮ้ยนี่ work ว่ะเพราะปกติเนี่ยคนจะกลัวเวลาเอามือแหย่ใช่ป่ะ
safety ใช่เนี่ยจับได้เลยเนี่ยจับได้เลยเนี่ย
ใครกดได้ราคาเท่าไหร่ใครกดได้เท่าไหร่ตอนนี้มี
ตอนนี้กดได้อะไรทุกคนกดได้อะไร
กดเลยกด
269
269 บาทค่ะ
เลย
กดได้อะไร
269
มี200
269จาก999ทุกคน
ไลน์นี้ไลน์เดียวไลน์นี้ไลน์เดียวนะ
เฉพาะที่นี่ไม้จุบยุงนี่วันนี้เห็นป่ะทุกคนมันงอได้อย่างงี้เวลาเนี่ยมันอยู่แบบติดฝ้าติดหลังคาติดเพดานใช่ไหมเอ้ยไอ้เหี้ยหลุดไม่ได้
ยืดได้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 
อ๋อผิดด้านผิดด้าน
แล้วอย่างหนึ่งสะดวกสบายไทซีเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เล็บ
เอาเล็บเลย
โดนเล็บ โดนเล็บโดนเล็บ
เฮ้ยเอาไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ช็อตไม่ช็อต
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เมื่อกี้เล็บมันเข้าไปโดน
เฮ้ยชอบจังหวะนี้จังหวะนี้ดี
พี่อย่าตกใจดิ
จังหวะนี้ดี
ไอ้เมื่อกี้
ตกใจกันทั้งหมด ช็อต
เซนเซอร์
ไม่จุบไม่จุบ
อันนี้
เล็บไปโดนมันไม่จุ๊บไม่เล็บไปโดน
ไม่จุบ ไม่จุบไม่จุบ
นี่ไทตีไทตีนะครับนี่
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วมีแค่200 บาทนะ
นี่นะนี่นะนี่ไม่ช็อตไม่ช็อต
ไม่จุบไม่จุบ
นี่ ไม่จุบไม่จุบ
โอเค
จาก999ตอนนี้เหลือ269
เอ้
อ๋อมีคูปองโอ้โหสุดยอด
ย
นี่แล้วชาร์จนะเหมือนโทรศัพท์
เออ
เพราะปกติเนี่ย
ล้าง
ผมเคยใช้ไม้ช็อตยุง
ครับ
ครับ
ปกติ
ไม้จุ๊บ
ไม้จุบไม้จุบ
เฮ้ยไม้จุบยุงไม้จุบยุงไม้จุบยุงเนี่ยปกติมันต้องแบบมีอะไรนะมีปลั๊กอยู่ข้างล่าง
ตัวเสียบ
ไม่ work
ครับ
นะบางทีก็ต้องมีปลั๊กแยก
ครับ
ใช่
เป็นของมันเองไม่ work
ครับ
แต่ถ้าอันนี้ที่ชาร์จแบตก็เสียบได้
แล้วก็แถม
นะ
ไอซี
สายชาร์จให้ด้วยนะ
เฮ้
แถมไป
ย
เฮ้ย
ได้ด้วย
แล้วมีสอง
แล้วก็มีขาตั้งไว้ให้จะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี
เป็นแท่นวาง
่
มีขาตั้งด้วยเหรอ
มีสายด้วย
ใช่จะเป็นแท่นวางอยู่ตรงเนี้ย
นี่ขาตั้งเนี่ย
แล้วก็วางได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
ว่ะเฮ้ยมีแท่นตั้งด้วยว่ะ
มีขาตั้งด้วย
เปิดไฟด้วยเปิดไฟได้ด้วย
ส่งฟรีปะเนี่ย
ตรงฟรีดิ
ส่ง
เฮ้ย
เฮ้ยส่งฟรี
แล้วก็ประกัน1
โอ้โห
ปี
เฮ้ย
รับประกัน 1 ปี
ประกัน 1 ปี
โอ้โห
ไม่
เคลมฟรี7 วัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวอะไรเนี่ย
นี่
เฮ้ยไม้จุ๊บอยู่ที่ไหนรับประกัน1 ปี
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ปกติออกไปแล้วจบเลยไม้จุบยุงเนี่ยอันเนี้ยรับประกัน
โอ้โห
กี่บ้านแล้วกี่บ้านแล้วไป
1ปี โอ้โหอันนี้มาเอาสังคมจริงๆ
นะ
269แล้วประกัน1 ปี
269จาก999
ไฟดับก็นี่มีไฟฉาย
เออ
เฮ้ย
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งลืมบอกตัวเนี้ยปกติโดยทั่วไปจะมีแค่ประมาณหลอด2หลอดแต่อันเนี้ยเป็นหลอด
ครับ
LED แบบ5หลอด
โอ้โห
เฮ้ย
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งพลาสติกนี้เป็นแบบ ABS
อ่า
นะเพราะว่าพลาสติกเหนียวปกติ
อ่า
อ่า
จะเป็นพลาสติกแบบกรอบๆอ่ะอันนี้เป็น
ครับ
อ่า
พลาสติกรีไซเคิลนะ
อ่าใช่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 
นี่วัสดุดีด้วยนะครับ
นะ วัสดุดีด้วยนะครับ
269 บาทส่งฟรีครับผม
จ้ามาส่งฟรี 269ทุกคนไม้จุบยุงแบบเฟี้ยวๆเลยนี่นี่ยืดได้นี่
ไม้จุบยุง
นี่ยืดได้
เห็นไหม
ประกัน 1 ปี
งอได้พับได้ประกัน1ปี
ครับ
กดให้หมดฮะอันนี้พี่บิ๊กสระแก้ว
กดเลยกดเลยพี่บิ๊กสาแก้วมา
ให้หมดมันต้องขนกลับ
กดเลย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 
อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องกด
เชียร์ให้มันเต็ม
กด
มามามา
ก่อนเดี๋ยว
แต่อย่างนี้ก็กด
มามา
อ๋อนี่คือติดตลอดเลยเหรอ
ติดเลยใช่
อ๋อติดตลอดเลย
มามาอันนี้ work อันนี้ work อันนี้ work
อันนี้ดีเลยประกันให้1 ปีเลยนะครับ
ประกัน 1 ปี
ประกัน 1 ปี
ครับ
นะ
ชาร์จแบตได้ด้วย
ใช่
ชาร์จแบตใส่ที่ชาร์จนะมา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 
มีสายชาร์จให้ด้วย
ชาร์จทีเดียวเนี่ย standby ได้30วัน
ฮะ
นะแต่ว่าถ้าเกิดเปิดไฟโหมดสีฟ้าเนี่ยนะได้4ชั่วโมงเต็มเปิดตลอด
โอ้
ใครมันจะไปจุ๊บตลอด4ชั่วโมง
เออ
นะนานๆจุ๊บที
ใช่ นี่กดเลยไหนทุกคนมีใครเอาแล้วบ้างใครเอาแล้วบ้าง
มาแล้วครับกดได้เลยฮะ
กดเท่าไหร่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีคนก็ถามว่ามีเก็บปลายทางไหมมีเก็บปลายทางไหมไม่มี
269 ส่งฟรี
มีไหม
อะ
มีปลายทางไหม
ไม่มีปลายทางค่ะ
ครับ
ไม่มีปลายทางทุกคน
โอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ไม่มีแล้วนะออกจากนี้ไปเป็น999ไม่มีหาแล้วนะครับทุกคนตะกร้าขึ้นฮอตนะ
นะ
มีของเพียงแค่200ชิ้นเท่านั้น
ใช่
ถ้าไม่กดตอนนี้
จะไปกดตอนไหน
ถูกต้อง
ต้องกดตอนนี้แหละ
นี่ นะครับ
เอา
พี่บิ๊กสระแก้วมาถึงสระแก้ว
กดตอนนี้ครับต้องกดแล้วกดแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วทีมงานเริ่มกดแล้ว
นะไม้จุบยุง
หมายจุบยุงฮะจุบยุงครับ
ไม้จุบยุงอ้าวเหลืออีก1นาทีสุดท้าย1 นาที
เร็วเอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมดนะฮะ
สุดท้าย
เอาให้หมดเลย
ท่านไม่กดตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือเวลาให้กดแล้วนะ
นี่นะครับไม่ช็อต ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตนะครับนี่นะครับไม่ช็อตนะครับไหนเอา
ไม่ช็อตไม่ช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าเสียงหน่อยเนี่ย
โอ้ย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 
เออ
เฮ้ยมีคนบอกได้เท่าไหร่นะร้อยกว่าเองเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรตอนเนี้ยทุกคนกดได้อะไร
100 กว่ามีประกันด้วยนะ
โอ้โห
โหคุ้มมากๆ
โคตรคุ้ม
นะเป็นไงเป็นไงได้อะไรหาอะไรได้หาอะไร
999 ลดเหลือ100 กว่าแล้ว
ส่งฟรีนะครับ
เหลืออีก30วินาทีสุดท้าย
ถามพี่บิ๊ก
เอากดได้หมดเลยเร็ว
เร็วเร็วเร็วบาง
มาแล้วไม้จุบยุงครับไม้จุบยุง
ผมชอบที่มันงอได้เนี่ย
ไม้จุบยุงทุกคน
นี่ไม้จุบยุง
เวลามันอยู่บนเพดานทีนี้มันไม่รอดเลย
สำคัญนะบางคนได้ 254นะ
แล้วโดนน้องเขา
ไม้จุบยุงไม้จุบยุงมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
มาครับไม้จุบยุงครับ
มาเลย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 
มาเลยมาเลย
ส่งฟรีครับผม
พลาสติก ABS นะฮะแข็ง
นี่
ABS
แรง
วัสดุดีมากนะ
มา
ทนทาน
ยืดก็ได้ด้วยพับก็ได้ด้วย
นะ
กดยังกดยัง
เกิดมาไม่เคยเจอไม้จุบยุงที่มันยืดได้ด้วย
ตั้งก็ได้ด้วย อันนี้นวัตกรรมใหม่
สุดยอด
มายังมายังนี่คนอยู่ในตะกร้าเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงคน
นี่
เอายัง
ติดฮอต
เดี๋ยวผมให้เวลาอีกนิดนึงนะ
ครับ
อีก30วิผมให้อีก30 วิไป
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลย
เอาให้เกลี้ยง
มาแท็บเล็ตอยู่ไหนวะ
ตอนนี้หน้าหนาวยุงเยอะเอาให้หมด
มีเพียงแค่200อันเท่านั้น
มันไม่อยากเอากลับสระแก้วแล้วเร็วๆ
เดี๋ยว
ให้หมด
เฮ้ยคุ้มมากๆนะนี่269เนี่ย
ส่งฟรีด้วยนะ
ประกัน ส่งฟรีประกัน1 ปีด้วย
ประกันเลย
ได้
ส่งฟรีประกัน1 ปีเอาทุกคนมาส่งฟรีเด้อส่งฟรีเด้อ
เพิ่งเคยเห็นนะ
คือใช้ตกวันละไม่ถึงบาทอ่ะ
เออ
เออ
ใช่จริง
ถูกป่ะวันละไม่ถึงบาทเลย 365วันนี่299
ใช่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 
เออ
เออ
จะเอาอะไรอีกวันละไม่ถึงบาท
อี
จาก999
ประกันให้อีกปีหนึ่งโอ้โห
แต่อย่าแบบใช้สัก10 เดือนแล้วเอาไปเพี้ยงทิ้งไปเคมเขาไม่เอานะ
อันนี้ช็อ
อย่าขนาดนั้นนะ
ตค้างได้ด้วยนะช็อตค้างได้ด้วยนะ
อันนี้จุ๊บค้าง
เฮ้ยโทษ
ค้าง
จุ๊บค้างจุ๊บค้าง
จุ๊บค้าง
เฮ้ยกลางคืนแกลืมเรื่องอะไรวะ
โทษหันไปมองหน้า TikTok ก่อน I love TikTok
I love TikTok
ทีมงาน TikTok อยู่ข้างๆผมต้องไปบอกรักเขาก่อน I love TikTok ก่อน
แล้ว TikTok ครับ
ตอนนี้เอาเป็นไงหลังบ้านพอได้ไหม
โอเคไหมฮะ
โอเคโอเค มา ไหวไหม
นี
เดี๋ยวฝาก
่
นี่
เอางี้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผมให้พี่บิ๊กถ่ายคลิปอันนี้เดี๋ยวผม repost ให้
เฮ้ย
เอางี้ไม่ต้องนะผมไว้ให้พี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไว้ให้นี่เลย
หมดนี่เลยเหรอ
เอาไปเลย5 อันเอาไปจุ๊บ
อ๋อ5 อัน
เดี๋ยวไปไล่จุ๊บแถวนี้เอา
ไล่จุ๊บ
ฮะ
เอาไปจุ๊บเลย
อะไรนะนึกว่าให้200 200เยอะไป200เยอะไป
ได้
อันนี้เดี๋ยวผมกลับไป repost ให้
โอเค
นะครับขอบคุณมากพี่บิ๊กขอบคุณ
นี่แล้วผมด้วย
ได้ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่กันโอเคครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณครับพี่บิ๊กครับขอบคุณครับ
พี่บิ๊กนี่ก็
มา นี่คนนี้ช่วยสังคมนะช่วยผมมาเยอะมาก
ช่วยสังคม พี่บิ๊กสระแก้ว
ครับ
ช่วยคุณลุงคุณป้าช่วยสังคมตลอดนะที่สระแก้วเขาเป็นแกนหลักเลยนะ
ครับ ครับ
เยี่ยมมากนะก็ขอให้สังคมมีแต่คนแบบพี่บิ๊กนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่กันก็ขอบคุณพี่กันเหมือนกันนะครับเช่นกันนะพี่นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยด้วยกันครับครับสวัสดีครับ
ลุก ช่วยไปด้วยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ครับ
มากน่ารัก
ขอบคุณครับ